ดดชิมหอมจริงเนาะ Yes มืออะไรขนาดนั้นคะอ่าพี่เขาบอกว่ามือพี่ดีมมือมือคุณดีมหอมมากใช่มือมือนุ่มแล้วก็แบบว่าเออมือเราอายไปเลยแล้วก็แบบเขาเตรียมมาพร้อมอ่ะคือแบบว่าชิลมาพอมมาสิบกิโลมั้งชิลมาพอมมาสิบกิโลมั้งน่ารักมากนี่ใส่ดีมากแล้วก็เป็นกันเอ็นั่นเห็นไหมล่ะอีกาันน่าเลนสไลด์เลยนะคะ นะคะเดี๋ยวต้องมีต้องมีต้องมีป้ายนะคะนี่นะคะบีเลฟพิธาบีเลิฟพิธาโอ้โหไอเลิฟพิธาแล้วก็มีลายเซ็นคุณพิธานะคะแต่คุณพิธาเซ็นให้นิดเดียวอไม่เป็นไรเอาลูกไปติดนะไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นไรค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะมีความสุขมากเลยค่ะวันนี้นี่เจอคุณพิธามากี่ครั้งแล้วคะเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะดีใจมากเลยค่ะได้กอดไหมคะับกอดเลยขอกอดด้วยค่ะได้กอดด้วยเหรอ คุณแค่บอกได้เลยครับก็ได้รักมากเลยค่ะแล้วหนูหนูพอหนูโชว์ป้ายอ่าดีเลอร์พิธานะคะพิธาบอกว่าผมก็รักคุณเช่นกันนะนะคะอบคุณมากนะนไทขอบคุณมากเลยค่ะีอยู่ในไลฟ์นะคะขอบคุณากอยู่ในไลฟ์ไปบ้านเราค่ะนะคะทากไทยไปทางเมืองไทยคนไทยที่อเมริกายินดีต้อนรับคุณพิธาค่ะ แต่เสียดายที่เน็ตไม่ดีช่วงที่ไลฟ์อยู่ๆมันหมุนติ้วๆเพราะว่าคนเยอะใช่ค่ะคนแย่งกันมันหมุนติ้วๆติ้วเลยอัปเลยก็ไม่ได้เหมือนกันคนแย่งกันอัดวยดีโนบอยตอนนี้ใช่ค่ะเอ้ยไลฟ์รักๆเลยค่ะพาเพิ่งกลับไทยเมื่อเชิญที่แล้วค่ะไปถึงโซบาแล้วได้เห็นไหมคะอะไรนะคะได้เห็นคุณพิทาที่ไทยค่ะก็เลยได้มาเจอที่นี่เสียดายหนูไปถึงที่โซบาก็แบบโอ้โหยิ่งเห็นยิ่งรัก ยิ่งเห็นยิ่งรักอเมริกาแลนสไลด์ค่ะยิ่งเห็นยิ่งรักยิ่งถ้าหากใเห็นอีกครั้งที่สองรักเพิ่มขึ้นที่สามที่สี่คิดถึงเลยก้าวไกลแลนสไลด์ค่ะนี่แหละค่ะแรงเชียร์จากอเมริกาค่ะไกลแลนสไลด์ค่ะเราเป็นเพื่อนกันนะคะค่ะค่ะค่ะ น้ำนะดมดมดม,ดมช่ดมหอมจริงเนาะ Yes มืออะไรขนาดนั้นนะอ่ะอ่าพี่เขาบอกว่ามือพี่ดิมมือมือคุณดิมหอมมากใช่มือมือนุ่มแล้วก็แบบว่าเออมือเรา,าอ้ายไปเลยแล้วก็แบบเขาเรียมมา้อมอ่ะคือแบบว่าชีดมะฮามาสิบกิโลมัง้ง <laughs> ชีดมะฮามาสิบกิโลมัง้ง <laughs> ฉีด้อาหอมว่าสิบกิโลสิบแล้วสิกรัมหอมเนาะใช่ใแล้วแล้วเขาจัดแเราไปปุ๊บแบตเตอรี่หมดเลยแปลกแปลกมากหรอแต่ไปบายบายอย่ลงไปนะบาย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 โผลมาโผลมาอยู่นะคะพอตัวจริงข่าวไหมข่าวค่ะ That <laughs>